ก็มาถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆที่จะคุยให้ท่านดู ว่า ของที่เราคิดว่าไม่ใช่ มันกำลังเกิดขึ้นแล้วครับ คุณสมบัติบุญงามอนงค์ เป็นนักเคลื่อนไหวการเมืองคนหนึ่งที่ติดตามสถานการณ์และก็เป็นคนที่มีความคิดริเริ่มอะไรดีๆเป็นนักสู้ตัวจริงครับ ดูจากการรัฐประหาร เหตุการณ์เมื่อ 22 พฤษภาคมปี 57 แกก็ไม่ยอมจำนนแกก็ใช้โซเชียลนี่เคลื่อนไหวแต่สุดท้ายก็ถูกจับ วันนี้ ผมนับถือเขามากกว่าแกนนำเสื้อแดงบางคนเขาไม่ใช่แกนนำเสื้อแดงนปชนปชอะไรแต่เขายังมีความคิด ในการต่อสู้กับอำนาจเผด็จการทุกรูปแบบ คุณสมศักดิ์ เดี๋ยวนะครับ อ้าว <laughs> ไม่ใช่คุณสมศักดิ์ คุณสมบัติ บุญงามอนงค์ นะครับ ได้เสนอสิ่งที่ผมมองว่า มันเป็นแนวความคิดในสถานการณ์ขณะนี้ ก็คือ เหตุการณ์ ที่มีการลงโทษ คนที่กระทำที่เข้าข้อหา 112 ไม่ให้ประกันตัว ส่งสัญญาณขังลืมมีการข่มขู่กันในคุกอย่างที่เราเห็นเป็นเหตุการณ์ขณะนี้ รวมตลอดถึง เรื่องของวังที่แสดงออกโดยไม่สนใจประชาชนเลยเนี่ยนะครับ สะท้อนออกอย่างกรณีในสถานการณ์ที่คนทุกข์ยากแต่ยัง มีหลักฐาน ใช้งบประมาณถึง109ล้านบาทในการ จัดเรื่องสุนัขทรงเลี้ยง ใช้งบประมาณ109ล้านบาทเฉพาะที่มหาลัยเกษตร เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์จะไปทรงงานมหาลัยเกษตรก็จัดห้อง ใช้เงินเกือบ เท่าไหร่ 17-18 ล้านบาท เพื่อจะทำห้องทรงงานพร้อมห้องพักของหมาอีก13ห้องที่จะติดตาม เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ไปด้วยนี่ ผมว่าเรื่องของ ความเสื่อมของวังเนี่ยผมว่ามันหนักหนาสาหัสมากขึ้นทุกที แต่แทนที่วังเขาจะได้ปรับขบวนการก็เปล่า ใครวิจารณ์เขาใครเสนอเรื่อง ของวังเสนอปฏิรูปก็ถูกจับ112หมด ลักษณะนี้ไม่ใช่เป็นบวกครับ ใครจะกระหยิ่มยิ้มย่องว่าดีเลย ใครไปวิจารณ์วังก็ถูกจับทำไปเถอะครับ ถ้าวัง ทำในสิ่งที่ประชาชนชื่นชม มีพระจริยวัตรงดงาม นะครับ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่วันนี้ ในหลวงสิ่งที่ท่านมีอยู่นี่คนก็เห็นหมดว่าอะไรเป็นอะไรผมไม่ต้องมาบรรยายอีก ความเสื่อมของวังนี่มันกระจายทั่วแผ่นดินไปแล้วตอนนี้ และที่มันหนักขึ้นคือมันกำลังลงสู่ด้านลึกแล้ว เมื่อคนหมดหวังต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อคนเห็นชัดว่า ในหลวงอุ้มประยุทธ์เมื่อคนเห็นชัดว่าวังปิดทางการปฏิรูป การแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านศาลศิวลึงไปเช่นนี้ มันหมดทางแล้วครับ วันนี้ <coughs> คุณสมบัติบุญงามอนงค์ได้เสนอสิ่งที่ ผมเห็นนัยยะสำคัญว่า นี่คือ การส่ง สัญญาณแล้วว่า ความเสื่อมของ ที่ประชาชนมีต่อวังนั้นกำลังเจาะลึกเข้าไปแล้วครับ เจาะลึกลงไปแล้ว คุณสมบัติบุญงามอนงค์เสนอ ให้แขวนรูปไว้ทุกบ้านสำหรับผู้ที่รักประชาธิปไตย คำว่ารูปไว้ทุกบ้านนั้น คุณสมบัติบุญงามอนงค์ไม่ได้บอกว่าให้ไปปลดรูปกษัตริย์นะ แต่คำว่า รูปทุกบ้านนี้เป็นที่เข้าใจได้ว่าหมายความว่าอะไรในอดีตที่ผ่านมา Facebook คุณสมบัติบุญงามอนงค์บอกว่าเราแขวนรูปใครไว้ที่บ้าน เขาไม่ได้บอกว่าแขวนรูปใครนะ เขาตั้งคำถามเฉยๆนี่คือการนำเสนอให้ทุกคนได้คิด นี่คือการต่อสู้กับเผด็จการเชิงสัญลักษณ์ เมื่อประยุทธ์มันโหนวังวังอุ้มประยุทธ์ การต่อสู้เชิงสัญลักษณ์มันก็ยากขึ้น แต่ วันนี้ มันตรงกับใจหลายคนแล้วที่ผมบอกกับท่านไว้แล้วว่า เมื่อวางปิดทางอย่างนี้ ขบวนการ ล้ม กษัตริย์มันก็จะเกิดขึ้น อย่างแน่นอน นี่เป็นคำเตือนที่บอก นำเสนอ อย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับว่าพี่น้องครับ ทางที่จะรักษาสถาบันกษัตริย์ไม่ใช่วิธีที่จะ มาเผชิญหน้ากับประชาชน แต่ควรจะชนะใจประชาชนไม่ใช่ชนะกายเมื่อท่านจะชนะกายท่านจะลงโทษคนที่ เห็นต่างจากท่านอย่างโหดร้าย อันนั้นไม่ชนะครับ แล้วนี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าถ้าท่านสร้างความปรองดองมาตั้งแต่ต้นสถานการณ์วันนี้ก็ไม่เกิดครับ แต่เพราะ ยุทธศาสตร์ของวังกับยุทธศาสตร์ของทหารเดินทางเดียวกันคือจะดำรงอำนาจเผด็จการยาวนาน และสิ่งที่ยืนยันแล้วก็คือวันนี้ การสร้างระบบอำนาจ ระบบราชาธิปไตยหรือสมบูรณาญาสิทธิราชนี้มันเกิดขึ้นแล้ว กระแสอย่างนี้มันถึงเกิดขึ้นไง คุณสมบัติบุญงามอนงค์บอกว่าเราแขวนรูปใครไว้ที่บ้าน เราแขวนรูปคนที่เรารักนับถือคนสำคัญต่อเรา รุ้งบอกคนที่ไปเยี่ยมที่ศาลว่าอย่าลืมเธอ การแขวนรูปและการพูดถึงเขา การพูดถึงพวกเขาคือวิธีการที่เราเตือนตัวเองว่า เราจะไม่ลืมพวกเขา ผมเสนอกิจกรรมนี่สำคัญตรงนี้ครับ คุณสมบัติบอกเสนอกิจกรรมรูปที่มีทุกบ้านวงเล็บคนรักประชาธิปไตยเขาไม่ได้บอกรูปใครนะ เลือกรูปแกนนำที่ถูกจองจำอยู่ตอนนี้มาใส่กรอบ แล้วแขวนไว้ในบ้าน เวลาคุณอยู่ที่บ้านมันจะเตือนว่าแกนนำเหล่านี้ยังนอนอยู่ในเรือนจำ ผมเสนอให้มีการนำภาพถ่ายภาพวาดภาพกราฟิกมาแชร์กัน เพื่อให้แต่ละคนง่ายต่อการนำไปปริ้น แล้วเอามาใส่กรอบรูปนี้ไม่ใช่ลัทธิบูชาบุคคลหรือวีรชนเอกชน มันเป็นเพียงเครื่องมือในการย้ำเตือนว่า เพื่อนของเรายังไม่ได้กลับบ้าน และถูกจำกัดเสรีภาพอยู่ในเรือนจำเราจะปลดรูปแกนนำเหล่านี้ออกจากฝาบ้านก็ต่อเมื่อแกนนำเหล่านั้นถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำแล้วเท่านั้น ไม่เป็นการคุกคามใคร เราแค่มีรูปคนที่เรารักนับถือเพื่อเตือนสติเราเท่านั้น และพื้นที่แขวนรูปนั้นคือเฉพาะในพื้นที่บ้านของเราเอง เราจะจดจำใบหน้าและเรื่องราวของพวกเขา แถมยังบอกอีกนะครับ ใครที่ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการกับกรอบรูปฟังผมให้ดี หากจะเข้าร่วมโครงการนี้ ให้จัดหารูปของแกนนำในหลากหลายอิริยาบถและกรอบรูปหลายๆแบบแล้วให้คนสั่งซื้อออนไลน์ผมมั่นใจว่าจะมีคนสั่งซื้อ สิ่งนี้จำนวนนับหมื่นชิ้นนี่ครับใน Facebook ของคุณ สมบัติ Facebook ก็มีทั้งภาพพื้นดำพื้นขาวนะครับ ตรงนี้ คุณสมบัติยังโพสต์รูปอีกเช่นรูปอย่างนี้ รูปอานนท์รูปเพนกวินรูปใครต่างๆชอบใครก็ สั่งทำรูปแล้วซื้อแขวนไว้ในบ้านก็บ้านเรามีอะไรเปล่า ความคิดของ คุณสมบัติบุญงามอนงค์เนี่ย เขาเป็นนักคิด เราคงจำได้นะครับ เหตุการณ์เมื่อปี 53 เมื่อ มีการสังหารประชาชน ที่ราชประสงค์ คุณสมบัติบุญงามอนงค์ตอนนั้นไม่ได้เป็นแกนนำเสื้อแดง แกเสนอบอกแกเป็นแกนนอน นี่ภาษาแกนะ ตอนนั้นเนี่ย แกนเรารู้จักแต่แกนนำแกนนำ พอเกิดปราบปั๊บแกนนำถูกจับหายหมด ถูกจับเข้าคุก คุณสมบัติเสนอว่าผมเป็นแกนนอน ตอนนั้นเราก็ดูถูก คนอาจจะไม่เข้าใจคุณสมบัติก็บอกแกนนอนมันยังไงวะ แล้วแกเสนอ คำคำหนึ่ง รวบรวมคนเสื้อแดงกลับมาได้ใหม่เลยครับ แกบอกว่ามีคนตายที่นี่ การเสนอ คำหรือการเสนอสัญลักษณ์เชิงสัญลักษณ์ง่ายๆนี่คือบริบท ในการที่จะระดมมวลชน ต่อสู้กับอำนาจเผด็จการ คำว่ามีคนตายที่นี่เท่านั้นแหละครับคนเสื้อแดงกลับมาทันทีแล้วก็ผูกผ้าแดงเต็มราชประสงค์เลย คุณสมบัติ บุญงามอนงค์เป็นนักเคลื่อนไหว ที่น่าจับตามองที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าผมจับตามองแล้วเลยไปชวนให้กรมน.มามองท่านนะ คำเสนอของท่านเนี่ยกรมน.เขามองท่านอยู่แล้ว แต่ผมอยากให้ประชาชนร่วมมองครับ ว่าการต่อสู้เชิงสัญลักษณ์ เพื่อจะต่อต้านอำนาจเผด็จการ โบราณที่วันนี้ประชาชนเผชิญอยู่ อำนาจเผด็จการนี้สามารถใช้อำนาจข้ามหัวรัฐบาลได้หมดข้ามหัวนายกข้ามหัวรัฐมนตรีได้หมด อย่างกรณีของเรื่องราชทัณฑ์นี่ อันนี้สำคัญมาก คุณสมบัติบุญงามอนงค์ที่ผมต้องย้ำอีกครั้งหนึ่ง เสนอให้ติดรูปคนที่เรารักในบ้านเรา เขาไม่ได้บอกว่าให้ไปปลดรูปกษัตริย์นะ แต่ว่าคนจะรู้สึกได้เอง การต่อต้าน กษัตริย์เชิงสัญลักษณ์อย่างเงียบๆอย่าง ลึกเข้าไปในหัวใจนี้ กำลังเป็นพลังที่ เอาชนะกษัตริย์จะเอาชนะยากที่สุด ท่านจะเอาชนะด้วยการจับ คนวิจารณ์ท่านเข้าคุกแล้วข่มขู่ คุกคามเขาโดยใช้กลไกของราชทัณฑ์ไอ้เจ้ารองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ที่รับอาสานี่ แต่ว่าถ้าเราจะแขวนรูปอานนท์รูปเพนกวินไว้ในบ้านเราจะมาจับผมเรื่องอะไรไม่ทราบครับ ตำรวจจับได้อะ ผมรักเขาผมก็แขวนไว้ก็เท่านั้นเอง หรือว่าการมีรูปของอานนท์มีรูปของเพนกวินเป็นความผิดกฎหมาย ที่จะต้องปราบปราม แค่ผมพูดอย่างนี้ พี่น้องก็จะเห็นแล้วว่า บ้านนี้เมืองนี้ขบวนการต่อต้านกษัตริย์เกิดขึ้นแล้วครับ ตราบเท่าที่กษัตริย์ไม่หาทางชนะใจประชาชน แล้วยังกระทำการในสิ่งที่ประชาชนมองแล้ว มันไม่ เขาเห็นแล้วว่ามันไม่ถูกต้องเป็นธรรม และไม่ควรจะเป็นเช่นนั้นเนี่ย การที่จะชนะประชาชนด้วยทางกายโดยอำนาจนั้น ไม่มีทางที่จะทำให้ ความสถาบันกษัตริย์จะมั่นคงได้ วันนี้ ผม ปิดท้ายรายการกับท่าน นะครับ โดยให้ บอกกับท่านทราบว่า หาก สถาบันกษัตริย์ ยังไม่ ยึดการชนะใจประชาชนเป็นหลัก ยังจะใช้อำนาจข่มขู่เพื่อให้คนหวาดกลัว กระบวนการต่อต้านกษัตริย์จะเกิดขึ้นในหลากหลายรูปแบบมากขึ้นมากขึ้นแล้วจะก่อตัวเป็นขบวนการ นี่คือคำเตือนของสส.สุนัย ด้วยความหวังดีที่อยากจะเห็นบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงในทางสันติ แต่เสนอมาหลายครั้ง คาดหวังต่อ รัชกาลที่10ว่าจะเข้ามาแก้ปัญหา สร้างความปรองดองทุกอย่าง มัน สิ้นความหวังหมดแล้วสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการสด แล้วก็ ผมจะนำไปทำการ ปรับปรุงตัดต่อขึ้น เป็นตอนสั้นๆเพื่อให้ท่านได้ดู เจาะไปเรื่องๆนะครับใครอยากดูรีรัน ก็ให้ใครอยากดูยาวก็ให้ ตามดูที่รีรันนะครับคลิปรีรันดูสั้นๆก็ดูเป็นตอนๆอย่าลืมนะครับทุกครั้งที่ดูช่วยกดแชร์กดไลค์เพื่อให้ คลิป นำเสนอของเรานี้กระจาย ให้มากที่สุดให้ถึงหูถึงตาประชาชนนี่คือส่วนหนึ่งของการต่อสู้กับอำนาจเผด็จการโดยสันติวิธีครับขอบพระคุณและพบกันใหม่วันเสาร์นะครับสวัสดีครับ